นั้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
There is something different about this girl. The way she moved, her hair, her face, her eyes, they made me to watch her. As she stepped forward, I could feel the warmth of her presence and the energy of her The girl is bad. The girl is dangerous.
นี่นะคะ
The girl is dangerous.
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังนะคะให้กับหมายเลข สี่สิบสี่นะคะน้องชินดนัยด้วย
โอ้โห ตัวเล็กมากๆเลยนะคะ เชิญข้างหน้านิดนึงค่ะ
อ่ะมีคนเก็บหมวกมาให้ด้วย
อ่า
อ่า
ค่ะแนะนำตัวเองเลยค่ะ
นะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายชินดนัยปิยรัตนชัย
ค่ะ ชื่อเล่นค่ะ
น้องดิวครับ
อายุเท่าไหร่คะ
แปดปีครับ
แปดปีนะคะ ซ้อมนานหรือเปล่าเอ่ย ซ้อมนานไหมคะ กี่วันคะ กี่วัน
สองชั่วโมงครับ
โอ้โห วันนี้มากับใครคะ
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อกับคุณแม่อ่ะให้ขอคะแนนคณะกรรมการเลยค่ะ
แล้วก็คุณยาย
อะไรนะคะ
กรรมการครับถึงผมอะจะหล่อสู้พี่ไม่ได้อะแต่หัวใจผมอะหล่อมาก
เออ อะไรนะคะ ขอคะแนนเยอะๆด้วยนะคะ
หัวใจหล่อเป็นยังไงคะคุณคะหัวใจหล่อเป็นยังไง
นี่
เป็นไงล่ะตกหลุมรักน้องชินดนัยเลย
จะ
นะคะ
นะคะอ่ะคณะกรรมการเลยค่ะ
อ่ะ
แสดงแสดงว่าน้องเขาไปดูหนังเรื่องอะไรนะสุดเขตใช่ไหม เนี่ยหัวใจเขาหล่อมาก เออเต้นเต้นเก่งมากครับ
อะไรนะคะ
ดูมายัง ไปดูตัวอย่าง
ดูตัวอย่าง
อืม น่าจะดูตัวอย่าง MJ เนาะ ไหนดูท่าลูกเป้าหน่อยสิครับท่าลูกเป้า
อ่ะรู้บ้างไหมครับ
ป๊าบป๊าบนั่นนั่นเอาแล้วท่าที่กี้ครับที่กี้อะไรทำเป้าอ่ะ มีอยู่ป่ะ ที่กี้อ่ะเห็นมัวไปหมดเลยเออไอ้มัว <laughs> น่ารักดีครับ ความสามารถก็ถ้าได้ฝึกฝนมากกว่านี้ก็จะเก่งขึ้น เพราะว่าเป็นคนที่รักการแสดงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้น้องชินดนัยไปพักผ่อนก่อนนะคะหมายเลข สี่สิบสี่ ของเรานั่นเองนะคะเอาเป็นว่าลำดับต่อไปเลยค่ะกับหมายเลข
ค่ะ
สี่สิบห้า ค่ะกับน้อง
ค่ะน้องจักริดนะคะรุ่งเรืองศิลป์นะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ